สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ชายหนุ่มที่เล่นกูฉินยืนขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มพูดขึ้นว่า โลกโต้หลัวที่เราสร้างขึ้นนั้นน่าสนใจมากไม่ใช่งั้นเหรอ อัญญาอมยิ้มและพูดว่าจริงๆแล้วดูเหมือนว่าโลกทั้งใบจะร่ำรวยและสนุกสนานมากกว่าตอนที่เราอยู่ในอาณาจักรเทพ ตอนนี้โลกโต้หลัวเปิดกว้างเต็มที่แล้วท่านก็ยิ่งยุ่งมากการทำให้โลกเหล่านี้สมบูรณ์แบบและเชื่อมโยงเข้าด้วยกันในรูปแบบเสมือนจริงที่น่าอัศจรรย์สามารถหลอกลวงเจตจำนงของจักรวาลได้จริงๆงั้นเหรอ ชายหนุ่มยักไหล่และพูดว่าใครจะรู้แต่บางอย่างก็จำเป็นต้องทำ อาณาจักรเทพโต้หลัวนั้นทรงพลังเกินไป หากเราไม่หาวิธีปกปิดมันความยากลำบากที่เราเคยประสบในอดีตก็จะกลับมาอีกอย่างแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นไม่มีใครรู้ว่ามันจะรักษาไว้ได้หรือไม่ วิธีการที่ถังซานคิดขึ้นนั้นเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่กลุ่มเทพผู้ยิ่งใหญ่ของเราคิดหลังจากได้พูดคุยกันแล้ว พวกท่านทุกคนเป็นคนฉลาดและการตัดสินใจของท่านจะต้องถูกต้อง อัญญาเดินไปหาเขาและกอดเขาอย่างอ่อนโยน ชายหนุ่มยิ้มและกล่าวว่าเมื่อพูดถึงเรื่องนี้อยู่เฮามีวิธีฝึกฝนเด็กๆเขาไม่ได้ให้พรสวรรค์ที่ดีเกินไปแก่เด็กแต่เขาใช้โชคของตัวเองอย่างเต็มที่ น่าสนใจจริงๆถังซานอยากจะให้หลานชายคนนี้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มาดูกันว่าเขาจะสามารถทำให้ถังซานพอใจได้หรือไม่หลังจากออกจากโลกโต้หลัวแล้วเราสหายก็แยกย้ายกันไปโดยไม่ได้แม้แต่จะสนใจที่จะเพิ่มคะแนนคุณลักษณะพื้นฐานที่เพิ่งได้มาใหม่ด้วยซ้ำ ต่อไปพวกเขาจะมีวันหยุดพักร้อนหนึ่งเดือนก่อนที่จะไปที่โลกโต้หลัวเพื่อทำภารกิจส่วนตัว ขณะที่กำลังเดินทางกลับบ้านหัวจานจีได้เพิ่มแต้มคุณลักษณะพื้นฐานทั้งหมดของเขาให้กับพลังจิตของเขาเมื่อรวมกับพลังจิตที่เขาได้รับจากวงล้อแห่งโชคลาภพลังจิตพื้นฐานของเขาจึงเพิ่มขึ้นเป็นระดับสี่สิบ ท่านพ่อท่านแม่ข้ากลับมาแล้ว เมื่อเขามาถึงบ้านก็เป็นเวลาเย็นแล้ว ทันทีที่เขาเข้าประตูไปก็มีกลิ่นหอมของอาหาร อาหารจานโปรดหลายจานของเขาได้รับการเตรียมไว้บนโต๊ะแล้ว เมื่ออยู่กับเพื่อนๆของเขา เขาเป็นหัวหน้าทีมและทำตัวเหมือนผู้ใหญ่แต่ทว่า เมื่อเขาเห็นแม่ของเขาที่สวมผ้ากันเปื้อนเขาก็โยนตัวเองเข้าไปในอ้อมแขนของแม่ และดวงตาของเขาก็เริ่มเป็นสีแดง ถังอูถงกอดลูกชายด้วยรอยยิ้มและพูดว่า พวกเราได้รับแจ้งว่าวันนี้เจ้าจะกลับมา ดังนั้นเราจึงเตรียมอาหารอร่อยๆไว้ให้เจ้า ไปล้างมือและกินข้าวกันเถอะ ในไม่ช้าหัวจานจีก็นั่งที่โต๊ะอาหารและเริ่มกินอย่างตะกละตะกาม เมื่อเห็นใบหน้าผ่อนคลายและมีความสุขของลูกชาย ดวงตาของถังอูถงก็เริ่มมีท่าทีรังเลเล็กน้อย เธอหันไปมองสามีที่อยู่ข้างๆโดยไม่รู้ตัว และได้รับสายตาอันปลอบโยนตอบกลับคืนมา ท่านแม่ ท่านยังคงทำอาหารเก่งเหมือนเดิม กลิ่นหอมมากเลย ท่านแม่คราวนี้ ข้าได้พักหนึ่งเดือนเต็ม ท่านแม่ ข้าจะอยู่บ้านกับแม่ตกลงไหม ถังอูถงยิ้มและพูดว่า ตกลง แม่จะไม่ทำงาน เพราะงานแม่ไม่ยุ่งในช่วงนี้ ดังนั้น แม่จะหยุดสักพักและอยู่บ้านกับเจ้า หัวอยู่เฮาถามลูกชายว่า โลกโต้หรัวสนุกไหม หัวจันตีพยักหน้า ท่านพ่อมันสนุกมาก ท่านไม่รู้หรอกว่าเราใช้เวลาถึง สิบเอ็ด เดือนในโลกโต้หรัวครั้งนี้ ยิ่งกว่านั้น ข้ายังได้รับวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สอง และเรียนรู้เวทมนต์อีกด้วย ในขณะนั้น เขาได้เล่าให้พ่อแม่ของเขาฟังทุกอย่างที่เขาเห็น และได้ยินนับตั้งแต่เข้าสู่โลกโต้หรัว เมื่อฟังเรื่องราวของลูกชายและเห็นความสงบของเขา เมื่อวิเคราะห์การต่อสู้ ความไม่เต็มใจในดวงตาของถังอู่ถง ก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นความภาคภูมิใจ จานจี เจ้าได้ค้นพบปัญหาของตัวเองแล้วหรือยัง หัวอยู่เฮ้าถามอย่างจริงจัง หลังจากฟังเรื่องราวของลูกชายของเขา หัวจานจีตกตะลึงไปชั่วขณะ ปัญหาอะไรงั้นเหรอ หัวอยู่เฮ้าพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่า ลองคิดดูอย่างรอบคอบ หัวจานจีคิดอย่างจริงจังและพูดว่า ข้าพึ่งโชคมากเกินไปใช่ไหม ท่านพ่อข้าไม่ได้หวังอย่างนั้นจริงๆแล้ว ข้าไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในตอนแรก และข้าก็ไม่คิดว่าข้าจะเก่งกาจได้ขนาดนี้ ข้าแค่อยากจะพยายามอย่างดีที่สุด เพื่อทำทุกอย่างที่ทำได้ดังนั้นไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่พึ่งโชค ถ้าข้าได้มันมาข้าก็แค่โชคดี แต่ถ้าข้าเสียมันไปข้าก็จะไม่หมดทางสู้ ข้ารู้ว่าสิ่งที่ข้าได้รับจากการทำงานหนักนั้น เป็นสิ่งที่เป็นของข้าจริงๆ หัวอยู่ห้าวใส่หัวและพูดว่า นั่นไม่ใช่สิ่งที่ข้าหมายถึง ข้าหมายถึงความก้าวหน้าของเจ้าในครั้งนี้ มันเร็วเกินไป หากความก้าวหน้าของเจ้าเร็วเกินไป มันจะนำไปสู่ปัญหาเช่น รากฐานที่ไม่มั่นคง หัวจานจีถึงกับตกตะลึง ท่านหมายความว่าข้าใส่คะแนนคุณลักษณะทั้งหมดของข้าไว้ในคุณลักษณะทางจิตงั้นเหรอ มันผิดใช่ไหม หัวอยู่เฮ้าส่ายหัวอีกครั้งและพูดว่าไม่ เจ้าได้ทำถูกต้องแล้วแต่ทว่าความแข็งแกร่งโดยรวมของเจ้าเติบโตเร็วเกินไป และเจ้าไม่ได้ใช้ความสามารถเหล่านี้อย่างเพียงพอ เจ้าไม่ได้สังเกตหรอกเหรือว่าเมื่อเจ้าต่อสู้ เจ้าพึ่งพาพลังจิตและทักษะระเบิดจิตที่เจ้าได้รับมากขึ้นในความเป็นจริงในสถานะของการแปลงร่างทูตตกสวรรค์คุณสมบัติอื่นๆของเจ้าก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน แม้กระทั่งเหนือกว่าสหายของเจ้าแต่เจ้าจงใจจะละเลยด้านเหล่านี้เจ้าเคยใช้การเคลื่อนย้ายดุจเงาพรายในการต่อสู้หรือไม่เจ้าเคยใช้ทักษะอื่นๆในการต่อสู้หรือไม่ ดังนั้นในเดือนหน้าข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถเสริมสร้างรากฐานของเจ้าได้ ฝึกฝนทักษะต่างๆที่ได้รับและความสามารถอื่นๆให้ดีและสงบจิตใจของเจ้าในโลกโต้หลัวเจ้ามีโอกาสมากมายแต่ความเสี่ยงก็มีอยู่ทุกที่เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นสำหรับตัวเจ้าเองหรือสำหรับทีมของเจ้าเจ้าต้องสงบสติอารมณ์มากขึ้นและทำให้ความแข็งแกร่งของเจ้ามั่นคงและเชื่อถือให้ได้มากขึ้น หัวจานจีพยักหน้าอย่างจริงจัง ท่านพ่อข้าจะพยายามอย่างเต็มที่ ในเดือนถัดมาหัวจานจีอยู่บ้านและใช้เวลาฝึกฝนวิชากำลังภายในเฉียนเทียนและการเคลื่อนย้ายดูดเงาพรายมากขึ้น หัวอยู่เฮ้าไปทำงานในตอนกลางวันและกลับมาในตอนกลางคืนเพื่อเป็นเพื่อนกับพวกเขา หลังจากได้รับวิญญาณยุทธการต่อสู้ดวงที่สองทูตตกสวรรค์ ระดับของกำลังภายในเฉียนเทียนของหัวจานจีก็พัฒนาอย่างรวดเร็วพลังวิญญาณของเขาได้มาถึงระดับยี่สิบเก้าแล้วและอยู่ในระดับสูงสุดของระดับที่ยี่สิบเก้า ซึ่งหมายความว่าเขาสามารถมีวงแหวนวิญญาณวงที่สามได้แต่ทว่าจิตวิญญาณดวงตาปีศาจก่อนหน้านี้ของเขาไม่สามารถสนับสนุนการพัฒนาของเขาได้อีกต่อไปและเขาจึงต้องการจิตวิญญาณใหม่ยิ่งไปกว่านั้นผู้ตกสวรรค์ยังสามารถเสริมความแข็งแกร่งได้โดยใช้วงแหวนวิญญาณซึ่งจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งโดยรวมของเขาอีกด้วย ท้ายสุดแล้วการแฝงร่างทูตตกสวรรค์นั้นจะทำให้เขาได้รับคะแนนคุณสมบัติเพิ่มขึ้นเท่านั้นและไม่มีประโยชน์ในทางปฏิบัติแต่อย่างใดจิตวิญญาณไม่ได้มาง่ายๆจิตวิญญาณระดับสูงนั้นมีราคาแพงโดยเฉพาะวิญญาณยุทธการต่อสู้ดวงเนตรวิญญาณของหัวจานจีและทูตตกสวรรค์ซึ่งค่อนข้างหายากแต่ทว่าตราบใดที่เขาเพิ่มวงแหวนวิญญาณให้กับดวงเนตรวิญญาณของเขาเขาก็จะเข้าสู่ระดับที่สามสิบของระดับวิญญาจารย์ได้อย่างแน่นอนหัวจานจีไม่ได้บอกพ่อแม่ของเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้เขารู้ว่าพ่อของเขาใช้เงินออมของครอบครัวส่วนใหญ่เพื่อที่จะหาทักษะดีๆมาให้กับหัวจานจี เมื่อไม่นานมานี้เขาเห็นผมขาวมากขึ้นที่ขมับของพ่อและเขาไม่อยากจะทำให้พ่อแม่ของเขาลำบากอีกต่อไป เขาไม่ใช่เด็กๆอีกต่อไปแล้วหลังจากเข้าเรียนที่โรงเรียนซือไรเคอร์และโรคโต้หรัวเขาก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วเขาเชื่อว่าเขาสามารถพึ่งพาตัวเองได้ เขายังคงมีแต้มคะแนนโต้หรัวมากกว่า หนึ่งพัน แต้ม และเขาสามารถรับแต้มเพิ่มเติมได้ในอนาคตซึ่งน่าจะเพียงพอต่อการสนับสนุนการฝึกฝนของเขา เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วและในชั่วพริบตา วันหยุดหนึ่งเดือนก็ใกล้จะสิ้นสุดลง ขณะที่หัวจานจีกำลังเตรียมตัวรายงานตัวที่สาขาชิงหลัวของโรงเรียนซือไหลเคอร์ในอีกสองวัน ก็มีคำขอดำเนินการติดต่อผ่านบัตรประจำตัวของเขา อาจารย์หลานใช่ไหม คำขอสื่อสารมาจากร้านยินไฮหัวจารย์จีรับสายอย่างรวดเร็วและพูดว่า สวัสดีอาจารย์หลาน มีอะไรให้ข้าช่วยไหม ร้านยินไฮที่อยู่ฝั่งตรงข้ามยิ้มและพูดว่าหัวจารย์จี ถึงเวลาที่ต้องกลับแล้ว ข้าได้บอกเจ้าไปเมื่อครั้งที่แล้วว่า เพราะผลงานที่โดดเด่นของเจ้าในภารกิจทีมนี้ สถาบันจึงได้เตรียมรางวัลพิเศษไว้ให้เจ้า เจ้ากลับมาเลือกได้เลย ดวงตาของหัวจานจีเป็นประกาย เขาลืมเรื่องนี้ไปแล้วจริงๆ จนกระทั่งร้านยินไทยได้มาเตือนเขาอีกครั้งเขาถึงจำเรื่องนี้ได้ อาจารย์ช่วยบอกข้าหน่อยได้ไหมว่ามันเป็นรางวัลอะไร ร้านยินไทยยิ้มอย่างลึกลับและพูดว่า เจ้าจะรู้เมื่อเจ้ากลับมาในวันพรุ่งนี้ และวันมะรืนนี้เจ้าจะต้องเข้าสู่โลกโต้หลัวอีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้นหัวจานจีกล่าวคำอำลาพ่อแม่ของเขาและออกเดินทางไปที่สาขาชิงหลัวของโรงเรียนซือไหลเคอร์อีกครั้ง ตลอดเดือนนี้เขาทำตามที่พ่อบอกและไม่รีบเร่งที่จะพัฒนาการฝึกฝนของเขาในทางกลับกัน เขากลับทำให้ตนเองมั่นคงและจัดการความสามารถของตน โดยมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนกำลังภายในเฉียนเทียนและการเคลื่อนย้ายในพริบตา และรวบรวมความสามารถทั้งหมดที่เขามี หน้าจอแสดงแสงคุณสมบัติของเขาเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หัวจานจีนักเรียนชั้นปีที่หนึ่ง สาขาชิงหลัวของโรงเรียนซือไรเคอร์ อายุ สิบสอง ปี วิญญาณยุทธการต่อสู้ดวงเนตรวิญญาณ ผู้ตกสวรรค์ ความแข็งแกร่งระดับ ยี่สิบ ความคล่องตัว ยี่สิบสอง รูปร่าง ยี่สิบเอ็ด พลังจิต สี่สิบ การโจมตี ยี่สิบเก้า การป้องกัน ยี่สิบสี่บวกสอง เมื่อได้ยินว่าการคาดเดาของชิจินั้นคล้ายกับของเขาเอง หัวจานจีก็ยกนิ้วโป้งให้กับชิจิ ในไม่ช้าคนอีกสี่คนก็มาถึงทีละคน ร้านยินไห่มาช้า ทำให้พวกเขาต้องรอนานกว่าครึ่งชั่วโมง อาจารย์คนสวยไม่ได้เข้ามาในห้องเรียน แต่โผล่หัวออกมาที่ประตูและโบกมือให้พวกเขา มาด้วยกันเถอะ ข้าจะพาพวกเธอไปรับรางวัล ดวงตาของทุกคนเป็นประกาย และพวกเขาก็รีบยืนขึ้นและเดินตามหัวจานจีออกไปทีละคน ร้านยินไทยมองดูนักเรียนกลุ่มนี้ที่เติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากได้สัมผัสประสบการณ์ภารกิจทีม พยักหน้าด้วยความพึงพอใจและยิ้มให้กับหัวจานจี ดูเหมือนว่าเจ้า ซึ่งเป็นหัวหน้าชั้นเรียนจะสามารถเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าชั้นเรียนประจำได้ เกรด เอ ของเจ้าทำให้ข้าภาคภูมิใจจริงๆ ชั้นเรียนในโรงเรียนซือเหรเคอร์สาขาหลักได้แค่ระดับ บี เท่านั้นในภารกิจทีมแรก ว่ากันว่าตอนแรก หัวหน้าอาจารย์ของพวกเขาค่อนข้างพอใจ แต่เมื่อเขาได้ยินว่าชั้นเรียนของเราได้เกรด เอ ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีดำไปเลย ฮ่าฮ่า ท่านอาจารย์ ท่านจะหัวเราะเยาะคนอื่นแบบนี้ไม่ได้ ชิจิกล่าวอย่างแผ่วเบา จู่ๆหลานยินไห่ก็นึกถึงบางอย่างได้และพูดว่า ข้าลืมไป ข้าลืมไปว่าหัวหน้าอาจารย์คือพ่อของเจ้า ข้าขอโทษด้วย ลู่อี้ชินแต่ตัวชิจิและพูดว่างั้นเจ้าก็เป็นสายลับที่แทรกซึมเข้ามาในองค์กรของพวกเราสินะ ชิจิพลิกตาแล้วพูดว่าไม่ไม่พ่อและแม่ของข้าหย่าร้างกัน และข้าก็อาศัยอยู่กับแม่ในเมืองชิงหลัว พวกเขาไม่ยอมให้ข้าไปเรียนที่โรงเรียนหลัก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม จางเฮิงรุ่ยถามด้วยความอยากรู้ว่า แล้วพ่อของเจ้าไม่มารับเจ้างั้นเหรอ โรงเรียนซูไรเคอร์สาขาหลักจะไม่ดีกว่างั้นเหรอ ชิจิเผยให้เห็นรอยยิ้ม จากนั้นก็พูดว่าแม่ของข้าเป็นหัวหน้าสำนักกายาและพ่อของข้าไม่สามารถเอาชนะเธอได้ หยวนเอินชิงเทียนและหลี่เจียงฉียกนิ้วโป้งขึ้นทันทีและพูดว่า ท่านป้าก็เป็นคนสุดยอดมาก มันยังคงเป็นลิฟต์ที่คุ้นเคย แต่คราวนี้มันไม่ขึ้นแต่ลงและอยู่ใต้ดินลึก ยังไม่รู้ว่าหลานหยินไห่กดปุ่มอะไร แต่ความรู้สึกไร้น้ำหนักก็เข้ามาทันที และลิฟต์ก็จมลงอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วสูงมาก ผ่านไปกว่าหนึ่งนาที ความรู้สึกไร้น้ำหนักก็ค่อยๆลดลงและลิฟต์ก็หยุดลงอย่างช้าๆ ประตูลิฟต์เปิดออกสิ่งที่ปรากฏให้เห็นไม่ใช่โลกที่เป็นโลหะอีกต่อไป แต่เป็นการดำรงอยู่เหมือนเหมืองแร่ พื้นที่ทั้งหมดถูกสร้างขึ้นด้วยหินก้อนใหญ่ และมีจุดโลหะที่ชัดเจนกระพริบอยู่บนหินเหล่านั้น ซึ่งควรจะเป็นแร่โลหะหรือบางอย่างในทำนองนั้น จากนี้ไปขอให้ทุกคนเงียบไว้ และอย่าบอกใครว่าเจ้าเห็นอะไรที่นี่ นี่เป็นพื้นที่สำคัญของสถาบัน หลังจากเดินไปข้างหน้าได้ระยะทางหนึ่ง ภาพเบื้องหน้าของพวกเขาก็ชัดเจนขึ้นทันที แสงอ่อนๆสาดส่องลงมาจากด้านบน และสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าพวกเขานั่นคือป่าไม้ ใช่แล้ว มันเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ ยอดเขาที่สว่างไสวมีความสูงอย่างน้อย สองร้อย เมตร และมีแสงอ่อนๆส่องลงมาขณะนี้ พวกเขาสัมผัสได้ว่าตนไม่ได้อยู่ใต้ดินแต่กลับอยู่ในป่าดึกดำบรรพ์ขนาดใหญ่ แมลงส่งเสียงเจ้ยแจ้ว นกส่งเสียงเจ้ยแจ้ว และบางครั้งก็ได้ยินเสียงคำรามต่ำๆของสัตว์ ป่าไม้ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด ยินดีต้อนรับในขณะนี้ก็มีเสียงอันอ่อนโยนดังขึ้น ในป่ามีชายคนหนึ่งเดินออกมาอย่างช้าๆ เขาสวมชุดคลุมสีอ่อนสไตล์เรียบง่าย และมีผมสีน้ำเงินยาวสยายไปด้านหลัง ดวงตาสีน้ำเงินของเขาเหมือนกับท้องทะเลลึก และมีรอยยิ้มอันอ่อนโยนบนใบหน้าหล่อเหลาของเขา
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ